สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีมีนนะครับประจำเดือนเมษายนปี 2567 ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีมีนจะออกไปในแนววุ่นวายจะมีเรื่องที่น่าปวดหัวเข้ามามากกว่าเรื่องที่ดีจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาเยอะและคนอื่นๆจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตมากทำให้คนลัคนาราศีมีนอึดอัดเพราะความเป็นส่วนตัวลดลงและการทำสัญญาหรือการเจรจาสื่อสารใดๆขอให้ทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนอกจากนี้ระวังจะมีเรื่องความเจ็บป่วยเข้ามาอีกด้วยส่วนในเรื่องที่ดีก็จะเป็นเรื่องที่คนลัคนาราศีมีนถ้าขยันเอาใจใส่กับการทำมาหากินก็จะมีโชคและความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่ายในเดือนนี้ช่วงที่คนลัคนาราศีมีนจะดวงดูเป็นไปได้ค่อนข้างดีที่สุดจะเป็นช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เมษายนครับสำหรับเรื่องของการงานถือว่ายังเป็นไปได้ค่อนข้างดียิ่งขยันก็จะยิ่งมีโชคและความสำเร็จในการทำงานเข้ามามากขึ้นเรื่องของการทำงานจะมีความโดดเด่นสูงที่สุดในช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เมษายนอย่างไรก็ตามงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาสื่อสารหรือการทำข้อตกลงเซ็นสัญญาอันนี้จะต้องระมัดระวังให้มากๆเพราะหากประมาทไม่ดูรายละเอียดให้ดีๆระวังจะเกิดความผิดพลาดเสียหายได้มากสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ยังถือว่าพอเป็นไปได้ด้วยดีแต่ให้ระวังมีปัญหาทางการเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 เมษายนยกเว้นคนลัคนาราศีมีนคนไหนที่หารายได้ที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนนำเข้าส่งออกอันนั้นจะรายได้ดีแทนแต่ก็จะเหนื่อยมากถึงจะได้เงินเข้ามาเยอะส่วนในช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 30 เมษายนการเงินจะมีความโดดเด่นสูงมากรายรับดูไม่มีปัญหายิ่งขยันทำมาหากินก็ยิ่งมีรายได้เข้ามามากแต่อาจจะมีปัญหาด้านรายจ่ายคือได้เงินเข้ามามากแต่ก็จะเสียเงินออกมากเช่นกันเพราะฉะนั้นควรที่จะต้องควบคุมรายจ่ายให้ดีและในช่วงเวลาดังกล่าวให้คนลัคนาราศีมีนระวังจะเสียเงินเพราะปากของตนเองอีกด้วยสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักระวังจะมีปัญหาวุ่นวายต่างๆเข้ามาทำให้คนลัคนาราศีมีนดูแลครอบครัวไม่ได้อย่างเต็มที่หรือบางทีคนในครอบครัวก็เข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไปทำให้รู้สึกอึดอัดใจได้และนอกจากนี้ยังมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวอีกด้วยแต่สถานการณ์หลายๆอย่างจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เมษายนสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเดือนนี้ถือว่าไม่ค่อยที่จะดีนักระวังจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นอกจากนี้คนรักคู่ครองก็อาจจะเข้ามาจุกจิกวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป ทำให้คนลัคนาราศีมีนเกิดความอึดอัดใจได้ และคนรักคู่ครองอาจจะมีการเดินทางไกล ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน หรือคนรักคู่ครองเกิดความเจ็บป่วยได้อีกด้วย หรือในบางกรณีอาจจะมีมือที่3เข้ามายุ่งวุ่นวายได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่วุ่นวายอาจจะปรับตัวดีขึ้นบ้างในช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 29 เมษายนสำหรับคนโสดไม่ค่อยแนะนำให้คบหากับใครในช่วงเดือนนี้ เพราะอีกฝ่ายอาจจะโสดไม่จริง และเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคนลัคนาราศีมีนมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้คนลัคนาราศีมีนรู้สึกเดือดร้อนได้ แนะนำให้คนลัคนาราศีมีนรอจังหวะที่ดีกว่าในช่วงเดือนถัดๆไปครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีมีน ประจำเดือนเมษายนปี 2567 ที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้น ท่านจำเป็นจะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาทายประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำสูงที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ